สวัสดีครับ พบกับ ฟ็อกซี่เกมเมอร์เราก็ห่างหายจากไปครับไปนานเราก็มาระเบิดถ้ำกันนะ ทั้งเก้าก้อน อุ้ยเชี่ย ผมก็ได้ทำการเสกระเบิดออกมา แอปเปิลทองผมก็ไม่ได้เสก อยู่นี่ใช่ไหม ซอยยิก ซอยยิก เขาไปหาเลย โอ้โอ้ชิต เออคราวนี้เราก็ได้รู้แหล่ง ของอุ้ยเสียตุด ของ ลาวา เราก็กำลังกลับบ้านกันไปไกล เชี่ย กันเลยนะครับ เออเออ เนี่ยผมได้ Fortune อะไรวะ อะไรไม่รู้อะ Fortune อะเออ แล้วทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ย เออผมได้ Fortune สามมาแล้วนะครับ อ๋อทางนี้อืมวิชาตก เราก็จะไปขุดเหมืองกัน ทางนี้ นี่ครับเราเจอเพชรนะครับ ดูสิเราจะได้กี่ก้อน หรือเปล่านะ อันนี้ Fortune สาม ได้สี่เจ็ดก้อนแล้วโอ้ยแปดก้อนด้วย เราได้แปดก้อนแล้วอันสุดท้าย สิบสองก้อนนะครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วผมไม่ได้โกงใช้ Fortune สามที่แอบซุกซ่อนไว้ นะนี่อีกอันหนึ่ง สิบสามในเดียวเอง ไม่ดีไม่ดี ปักอ่ะ เออ ตอนนี้เราก็ต้องรีบออกเหมืองครับเมื่อกี้วิ นี่เป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ เออเมื่อกี้ลืมเปิด เรากลับมาทางเดิมเปล่าเออทางเดิมเมื่อกี้ลืมเปิดไอ้เนี่ยอะไรวะ หมดพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย เออเมื่อกี้ผมลืมเปิดไอ้สัส เลย อ่าอันนี้ไง ในก็ทางนี้ดีกว่า นี่ผมก็ได้ทำการระเบิดไปแล้ว ผมเจอเพชรก้อนเดียว เองนะครับขุดแม่งได้สิบห้าก้อน ครับตอนนี้ฝนก็ฝนลมมา ฝนฝนละ ไอ้ฝนน่ะก็กำลังจะมา ฝนฟ้าอากาศก็กำลังจะมาแล้วครับ ก็ได้ยินเสียงรถมาไอ้สัตว์รถไฟไม่รู้นะครับ ก็เหี้ยมาก ขอโทษครับขอโทษ นี่ก็เรา เรา ได้สอง ก็ดี เราก็ขึ้นบ้านกันเลยครับไปเลยเพี้ยว ก็หาทางกลับบ้านเจอแล้วครับ อืมทางอะไรเนี่ย ก็มาขึ้นบ้านกันเลยก็เพี้ยว อุ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่าน้ำแข็งไอ้สัสกูร้อนเลย นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยท้องร้อง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ นี่มันตอนเช้านะ เฮ้ย ต้องมีอุบาย โอ้ยทองขึ้น ผมก็ได้กินแอปเปิลทองช่วยชีวิตนะครับแล้วผมก็เจอทางเลย นู่น ฟาร์มข้าวผมก็ได้เธอทำการทุบทิ้งแม่งเลยสัส เพราะว่า มันใช้กันไม่ได้ กับ ข้าไก่แม่งเลยนะครับ อยู่นิ่งๆ นี่คือฟาร์มไข่นะครับ ไข่ใหญ่เลย นะครับ นี่ นี่เอาไม่มี นี่คืออำไอเนี่ย อ่าเอาไปใส่ในนี้ นั่นก็อีเออ๋องที่เก็บของนะครับ อุ้ย นี่คือทางลับ จาก part ที่แล้ว อุ้ย ดึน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  ไม่ได้แดกกูหรอก ผมนี่ครับสมุด ว้าวหา fortune สาม fortune สามอาจจะหมด นี่ไง fortune สาม นะครับ fortune สามผมก็จะฟังแล้วเอ้ยจะพังแล้ว เออ ยูปี อ้าวไม่มีฐานเชื่อฐานหมดเหรอ เอาไป ก็ต้องแยกฐานด้วยนะผมแยกกับหมดละ ของโล่งหมดเลย อะไรเนี่ย แยกของ นี่ครับแอปเปิล แอปเปิลผมโกงมาครับก็ขออภัยด้วยที่โกง อืมหินเต็มเลย ต้องเผา เอาหินไปเผาเร็ว ก็พี่เหรอ เอ่อปุ๊บ นี่ มีสัตว์น้ำด้วยเล่นน้ำอ่ะอ๋อเล่นน้ำ นี่สกินผมนะครับ ข้างหลังมันรูป โลโก้ YouTube ดึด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  ดึดจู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 ดึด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  What are you happy? Go to hell. เออกูก็ถึงบ้านแล้วอะ เฮาทำไมเฮาเฮา เฮาเฮียอะไร มึงเฮาอ๋อเหรอ เฮา อ่าใช้ลาวาเผา ครับปึ๊บ ชิ้นส่วน เออ ครับรัวๆ เอาครบเอามาเอาไปหนึ่งอัน ฮ่าฮ่า ทำมาล่อไปอยู่ด้วยกันซะ เฮ้ยอันนี้ขาดอันเดียวโอ้ยไอสัตว์ก็เหลือทำเหี้ยอะไร อุ้ยไม่ใช่เขาบอกเขามาบอกมา ฝนลงมา เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ ลืมเก็บ บนมันไม่แดกกูหรอก เอาเอาทานไปด้วย สำรอง เขาไปตกแต่ง ออกออก ต้องหาฐานเพิ่มมาเนี่ย เก็บไปก่อน อันนี้เปิดได้ใช้ เอาไปทาน เออครบละ จัดของให้ดีๆ เออ ไป ทำรางรถไฟต่อ you know เออ you know no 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 ทองเต้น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  อ้อ เฮียเอ้ย แป๊บนึงนะครับผมงงอะไรนิดหน่อย อ่าไม่งงละ เออเข้าไปบอกไหม เข้าไปบอก เออไม่มีเวลามาก No no happen no no โอ้โหมีเยอะเลย อันนี้ก็อืมเกือบจะทำได้แต่ว่าซ้ำซากกันเลย อ่าที่ครับก็อยู่นี่ไอ้เหี้ยไม่ไปล่ะ กระโดดด้วย อ้าวทาวิต เออเข้าไป อืมเสร็จย่างอ้าวย่างไอ้สัส เอออันนี้ เดี๋ยววะ เอามา ไป โอ้ย เราไปกันเลยครับ โอเค จะไม้เก็บ ก็ลงมาเยอะเลยเนี่ย เออนี่ครับแอปเปิลทองในชาร์จครับตัวแรกของโลกเช่เช่ ถ่ายเลยครับถ่าย ต้องถ่ายครับถ่าย ถ่ายแป๊บ ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้วครับ เอาไปปรับมุมอีกตึก เออ ฮะทำไมมันสูงใกล้จัง ไปแล้วครับ เอาลางมา เอาไปกูขึ้นละไปเลยไงแจ้ไปก่อนนะ เออไม่มีเวลามาก ทำกินนะครับมีสวนต้นไม้ผมได้ทำอะไรไปเยอะเลยอุ้ยติด นี่เป็นทองแล้วก็ข้อเกาะต่างๆนะครับเนื้ออะไรสโตนสโตนสโตน เออก็ เอาเฮ้ย เราหายไปแล้ววะ ห้าสิบอัน ผมได้โกง แล้วก็ผมไม่ได้โกงอุ้ยเออช่างแม่ง เออรางเก็บ ไม่เก็บรางแล้วครับ อ่ะ ราง วิ่งเอาดีกว่า เฮ้ยวิ่งถือดาบ ไม่รอเฮ้ยกระตกกระตกอย่าตกนะมึงมันถนัด เฮ้ยไม่น่า เอาจริงด้วย นั่น creeper วิ่งเร็ว กลางทางอาจจะมีตัวอะไรเกิดเข้าเป็นได้ สี่วะ หนึ่งสองสามสี่ ลากออกมา หนึ่งสอง รีบเลยกู หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เดินในอาราบิกเลยเนาะเย่ โยโย่ เร็วเร็ว เร็ว มันจ้องกูเร็วเร็ว กระโดดเล่นไปไหมครับ นี่ครับ บ้านของผม หนึ่งสอง สามสี่หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่งพ่อมึงอะ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่ง พอดี เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่าอย่าอย่า อย่ามองกูอู้ สัตว์ตามตัวสามตัว ตามตัวสามตัว ตามตัวสามตัว สาธุสาธุ เออกูไปวางรางพี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวกูจะได้นอนหนังวางผิดอีก ขนาดจีจี ขนาดจีจี เสียงว้าวว้าวว้าวมาแล้ว ว้าว ว้าว บอกนี้กดขี่ I don't you know เฮ้ยเอาตกใจ อุ้ยเชี่ยตกเอาแล้วกู นี่วิ่งแล้ว วิ่งสี่คูณร้อยแล้ววิ่งสี่คูณร้อยแล้ว วิ่งสี่คูณร้อย เยี่ยแล้วจอเซ จอเซ จอซิน่า กูวิ่งแล้วผมจะตัดต่อ ตอนไปที่ถึงข้างบนแล้วครับออกไปเลยพี่ เออผมก็กำลังไปถึงครับ you know ไปแล้ว เออมาหยุดตรงนี้ นะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปอีก นี่ดูว่า นี่ไม่มีใช่ไหมครับดูครับฝั่งนี้ทัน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  งงสิครับคุณผู้ชม นะครับมีรถมีเสียงรถมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับมีเขาพูดด้วยนี่ครับ เขาพูดด้วยโหดครับ โหเสียงเขาดังจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ต้องตาย หนึ่ง สอง สี่ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ คาดเดาเป๊ะๆ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนก่อนลงเลย อีกหนึ่ง ผมก็จะเดินทางไปหาทะเลทรายแล้วสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นเลยครับ ทำตรงนี้อะไร ตาตก อ่าแล้วก็ อ่าไอ้สัตว์กดมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ไอ้สัตว์กดผิด ขออภัยด้วยครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด สวยสวย หนึ่ง เออเงียบเลยไอ้สัสเงียบเลย เหงาเลย ไม่มีใครคุยด้วย เออก็ แบบนั้น อืมทำต่อไหมวะ ตะโลตะโลตะโลตะเฉ ทำต่อทำต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเดียว เอาเดียวทิ้งแม่งเลยเอาไป อะไรให้ดิ้งอะไรมา อุ้ย เดี๋ยวตกทำไมล่ะ อืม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 ถอดกูไปแล้ว หนึ่ง สาม สี่ ก็เป็นอันเกิดสมบูรณ์นะ ก็ปุ๊บไปเลย ผมก็ตัดต่อไปตอนที่มันเป็นตอนคืนแล้วครับออกครับ อ๋อก็มาถึงตอนกลางคืนนะครับผมก็จะขุดทำการขุดไปแล้วก็มานอนกันเลย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านโจโจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเพื่อ เอ่อ อะไรวะเป็นกำลังใจด้วยครับทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปถึงนู่นก่อนนะครับบ๊ายบายนู่นครับ ฟาร์มเหล็ก ดูครับฟาร์มเหล็ก นู่นครับฟาร์มเหล็ก ที่พัง พังไปแล้ว ครับนี่ก็ติดรางอยู่ นะครับ นี่ก็มาจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายตึ๊ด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 จบแล้วนะเช่เช่พงเตยพงตายโจ กายติดคอแป๊บ บ๊ายบาย